Azealia Banks และ Matty Healy ทะเลาะกันเดือดบนโซเชียลมีเดีย เงียบมานานนะครับสำหรับ Matty Healy วันนี้เขากลับมากลายเป็นประเด็นดราม่าอีกครั้งแล้วครับ โดยคราวนี้นะครับจุดเริ่มต้นต้องย้อนไปประมาณ หนึ่ง ปีครับ เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสาม กับโพสต์ทาง X ในข้อความที่ว่าทำไม Matty Healy ถึงพยายามทำลายชื่อเสียงวงของตัวเอง ข้อความดังกล่าวกลายเป็นไวรัลหลังจากนั้นนะครับ Matty Healy ก็เจอปัญหาดราม่าตลอดทั้งปีครับ โดยล่าสุดเขามีปัญหาเถียงกับ Azealia Banks ถึงขั้นขู่ทำร้ายร่างกายกันครับ หลังจาก Azealia Banks วิจารณ์ Charli เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ เพื่อนของ Matty Healy ในทำนองที่ว่าทำศัลยกรรมหน้าสวยๆซะไม่เหลือเค้าเดิมเลย งานนี้ Matty Healy ถึงขั้นโพสต์ว่าอยากจะตบอีกฝ่ายจนได้ลง Guinness World Record ก็เลยทีเดียวครับ ส่วน Azealia Banks นะครับก็แรงใช่ย่อยครับ กับการบอกว่า Matty Healy กับ Charli เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ ดูเหมือนคนใช้เข็มร่วมกันอะไรแบบนั้นครับ แถมยังกล่าวหาว่า Matty Healy ชอบหาเรื่องผู้หญิงผิวดำ งานนี้ก็เลยกลายเป็นการย้อนไปถึงดราม่าเก่าๆที่ Matty Healy ชอบวิจารณ์พูดถึงการเหยียดเชื้อชาติคนอื่นครับ สุดท้ายดราม่าดังกล่าวก็จบแบบง่ายๆนะครับเมื่อ Matty Healy ส่งข้อความส่วนตัวถึง Azealia Banks ขอโทษและยอมรับว่าตัวเองใช้โลกโซเชียลมีเดียอย่างไม่เหมาะสมจริงๆครับ ส่วน Azealia Banks ก็เดือดปุดๆเลยครับ เพราะว่าเปรยถึงขั้นว่าจะฟ้องและเรียกร้องให้ Matty Healy เคารพคนอื่นบ้างครับ สุดท้าย Matty Healy ก็เลยโพสต์ตามสไตล์ว่าคงถึงเวลาเลิกใช้โซเชียลมีเดียแล้ว และควรหันไปโฟกัสกับดนตรีแบบจริงๆ จังๆสักที เพราะรู้สึกว่าการมีดราม่าในโซเชียลมีเดียในวัย สามสิบห้า ปีแบบนี้มันน่าสมเพชไปหน่อยครับ ซึ่งคราวนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าการขอโทษทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นจากความจริงใจแค่ไหนครับ เพราะสุดท้าย Matty Healy ก็ยังบอกประมาณว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มันก็แค่เล่นขำๆฮาๆในสไตล์ของโลกโซเชียลมีเดียเท่านั้นเองครับ